เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศหลังจากนี้ลิลลี่แยกวงรับงานเดี่ยว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศแยกวงกับลิลลี่ถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้และโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว จากนี้ไปไม่ได้เป็นคนรับงานให้น้องแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักร้องสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตได้ประกาศยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ น้องยูจินลูกสาวแต่เพียงผู้เดียวและยกให้ลิลลี่นารีนาถน้องสาว สิบเปอร์เซ็นต์ จากทรัพย์สินที่หาได้ทั้งหมด ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า หลังจากนี้น้องลิลลี่แยกวงรับงานเดี่ยว น้องลิลลี่เต็มวง แบบเต็มตัวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้น้องได้ลองฝึกมาสักพักแล้ว สำหรับเจนนี่ถือว่าเก่งมากๆ ฝากทุกคน support น้องด้วยนะคะ ปีนี้น้องอายุ ยี่สิบ ปีแล้วถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้และโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เจนนี่เชื่อในความสามารถและศักยภาพของน้อง ว่าน้องทำได้แน่นอนส่วนใครอยากเจอเจนนี่ก็ยังสามารถติดต่อ เจนนี่เต็มวง ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนงานที่รับไว้ยังไปเหมือนเดิมจ้าแล้วเจอกันนะคะ จากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า แล้วถ้าอยากจ้างทั้งคู่สามารถจ้างได้เหมือนเดิมไหมคะ เจนนี่ลิลลี่เต็มวงน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ด้านเจนนี่ก็ได้เข้าไปตอบว่า จ้างได้ค่ะ แต่อาจจะต้องติดต่อแยกกันค่ะ เพราะต่อไปเจนนี่จะไม่ได้เป็นคนรับงานให้น้องแล้วค่ะ